เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมิตรในเรือนเพื่อนในบ้านก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ เมื่อคราวที่แล้วพูดถึงตอนที่ว่า อธิบายในคำศัพท์ ของแต่ละคำแต่ละคำ ทั้งหมดมี16ประการ โยมอยากรู้ว่า ถ้ายังจำไม่ได้โยมก็ย้อนเปิดไปฟังดูได้เพราะว่าอยู่ในคลิปอยู่แล้วนะ อันนี้เราก็มาเริ่มถึง การทำกิจอริยสัจ4อริยสัจละ3รอบจึงเท่ากับ อาการ12คือพระพุทธองค์เนี่ยอธิบายให้ฟังไม่ใช่แค่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอย่างที่ เราเรียนเราท่องกันนะ อันนั้นคือหัวข้อหลัก แต่พระพุทธองค์แจกย่อยออกไปอีกขนาดระดับ อัญญาโกณทัญญะ วัปปะภัททิยมหานามะอัสสชิเนี่ยบำเพ็ญเพียรมาไม่ใช่น้อยแล้ว แล้วก็อายุมากกว่าพระพุทธองค์ เพราะสมัยที่เจ้าชายประสูติเนี่ย โกณทัญญะนี่ก็เป็นหนึ่งในพราหมณ์108ที่ไป ทำนายพุทธลักษณะ เพราะฉะนั้น อายุของอัญญาโกณทัญญะก็มากกว่า เห็นไหม ขนาดบำเพ็ญเพียรมาจน เรียนทางพราหมณ์เนี่ยจนแตกฉานแล้วเป็นครูบาอาจารย์คนในระดับพราหมณ์แล้ว แต่ก็ยังต้องอธิบายย่อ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 ยให้ฟัง และยังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ด้วยเลยนะเป็นแค่ โสดาบันเท่านั้นโสดาปัตติผลเท่านั้นเอง ต้องใช้เวลาเห็นไหมว่าการที่จะเข้าใจธรรมะการที่จะปัญญา เกิดปัญญาเห็นแจ้งในทุกข์ ในทางที่เกิดทุกข์ ในทาง ดับทุกข์ มันก็ต้องใช้ระยะเวลา อย่างพวกเราก็ไปทำบุญ <laughs> วันพระก็ไปทำบุญ พอไม่ใช่วันพระก็เอาใส่บาตร ก็เพียงแค่หวังว่าจะได้บุญนั่นแหละ เพียงแค่หวังจะได้บุญแต่ว่ายังไม่คิดยังไม่ตรึกตรอง ที่จะออกพ้นจากวัฏฏะสงสารคือภพทั้งสาม เพราะว่าคงไม่มีเวลาคิดแล้วมั้งเนาะก็มีแต่เวลาการทำงาน ก็แล้วแต่บุญบารมีของใครที่เคยสั่งสมมานะ อันนี้ดูถูกกันไม่ได้บุญบารมีเนี่ยใครสั่งสมมาแบบไหนก็จะได้อย่างนั้น จะได้เร็วได้ช้าก็ขึ้นอยู่กับบุญญาบารมีที่สั่งสมมา มันไม่เท่ากันไม่เทียมกันไม่เหมือนกันไม่ใช่ไม่ ก็อาจจะไม่เท่าด้วยนะแล้วก็ไม่เหมือนกัน ก็ต้องค่อยๆสั่งสมกันไปเรื่อยๆอันนี้ก็มาอธิบายคำว่า ทำกิจอริยสัจสี่ อริยสัจละ3รอบจึงจะเท่ากับ12เห็นไหม และประกอบปริวัติ3และอาการ12มีอธิบายว่าปริวัติ3นั้น คือสัจจญาณ1กิจญาณ1กตญาณ1สัจจญาณเป็นอย่างไรเอาเรามาฟังดูว่าสัจจญาณเขาว่า อธิบายว่าอย่างไร แท้จริงอันว่าปัญญา อันเห็นแจ้งในอริยสัจทั้งสี่ด้วยอริยมรรคญาณโดยจริง โดยแท้ไม่ได้วิปริตได้ชื่อว่าสัจจญาณประการหนึ่ง คือสัจจญาณนี่ก็คือ เห็นแท้เห็นจริงไม่ได้คิดว่า เป็นเรื่องเหลวไหลอันนี้คือวิปริตไปแล้วนะเป็นเรื่องเหลวไหลเป็นเรื่องเหลวไหลนี่วิปริตไปแล้ว และปัญญาที่ รู้ว่าทุกอริยสัจควรจะพึงกำหนดรู้ในกองทุกข์ทั้งปวง ทุกสมุทัยอริยมรรค อริยสัจจญาอริยสัจจะความจริงพึงละเสียซึ่งตัณหา เมื่อพิจารณาแล้วโอ้ตัณหานี่เป็นต้นเหตุควรละเสียนะ ตัณหานี่เป็นต้นเหตุให้เกิดเลยเนี่ยนะ ควรละเสียซึ่งตัณหาทุกขนิโรธอริยสัจควรจะพึงกระทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลและนิพพาน ก็มาถึงทุกขนิโรธ นิโรธ คือเหตุแห่งการดับทุกข์เนี่ยนะ เอาทางดับทุกข์ไว้ก่อน ซึ่งจะเกิดเป็นมหานิพพาน ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ควรจะพึงเจริญซึ่งอัตถังคิกมรรคทั้ง8ปัญญาอันรู้ในกิจทั้งปวงดังกล่าวมานี้ได้ชื่อว่ากิจญาณประการหนึ่ง คือเจริญขึ้นคือหมั่นขึ้นเพียรขึ้นทำขึ้นเรื่อยๆด้วยฉันทะอิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานี่แหละ ทำให้เจริญขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้มากขึ้น และปัญญาพิจารณาซึ่ง อันตนกระทำแล้วคือประเภทแห่งทุกข์ทั้งหลายก็กำหนดรู้สิ้นแล้ว ตัณหาอันละเสียจากสันดานมรรคผลนิพพานก็บรรลุแล้ว องค์แห่งอริยมรรคทั้ง8ก็เจริญแล้ว ปัญญาพิจารณาซึ่งอันตนกระทำให้สำเร็จแล้วดังนี้ได้ชื่อว่ากตญาณประการหนึ่ง อะไรก็ทำแล้วอะไรก็ทำแล้วเจริญขึ้นแล้วเจริญขึ้นแล้วก็บรรลุนะบรรลุเป็น บรรลุมรรคผลนิพพานเลยนะ ไม่ใช่บรรลุมรรคผลนิพพานบรรลุมรรค เป็นโสดาบ้างเป็นโสดาปัตติผลบ้างเป็นพระอรหันต์บ้างอยู่ประมาณนี้ยังไม่ทันรีบปรินิพพาน <laughs> และญาณทั้งสามโดยในพรรณนามาชนี้ เรียกว่าปริวัติสามประพฤติเป็นไปในขณะเมื่อตรัสรู้พระจตุราริยสัจด้วยตนเองและขณะเมื่อพิจารณาซึ่งกิจทั้งสี่อันตนจะกระทำ อันตนจะพึงกระทำ แล้วนั้นแท้จริงอาการทั้ง12นั้นได้แก่ปัญญาทั้งสามประการอันพิจารณาจำแนกไปในอริยสัจทั้งสี่ สิ่งละสามละสาม จึงสิริเป็นอาการ12ประการด้วยกันทั้งสิ้นเหตุดังนั้นอันว่าปัญญา อันพิจารณาเวียนไปในพระจตุราริยสัจจะธรรมเห็นปานดังนี้ จึงได้นามว่าธรรมจักกัปปวัตตนะ ด้วยอรรถประพฤติเวียนไปในอริยสัจธรรมอริยสัจธรรมทั้งสี่ และพระสูตรอันนี้จึงได้ชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนะสูตร คือหมุนไปแหละนะหมุนหมุนเหมือนดุมกงล้อ ดุมกงล้อกงเกวียนนั่นแหละนะหมุน ในอริยสัจทั้งสี่ คือพิจารณาตรึกตรองอยู่เรื่อยๆ คราวนี้การรู้แจ้งอริยสัจด้วยปริวัติสามมีอาการ12ครบถ้วนจึงได้ชื่อว่าตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ การรู้แจ้งอริยสัจสี่เนี่ยจึงได้ชื่อว่าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณนะ แล้วตรัสเทศนาสืบไปว่าดูกระสงฆ์ เบื้องว่าตถาคตยังไม่ได้เห็นแจ้งในพระอริยสัจทั้งสี่อันมีปริวัติสามและอาการ12ก็ยังไม่ได้ผ่องใสบริสุทธิ์โดยควรแก่จริงแก่แท้ตราบใด ตถาคตก็มิได้ตรัสรู้แก่พระสัมมาสัมโพธิญาณอันประเสริฐ ยิ่งกว่ามนุษย์โลกกับทั้งเทวโลกมารและมารโลก พรหมโลก หาผู้จะประเสริฐเสมอมิได้สิ้นกาลนานสิ้นการตราบนั้น ต่อเมื่อใดตถาคตเห็นแจ้งในพระอริยสัจทั้งสี่ อันมีปริวัติสามและอาการ ทั้ง12ผ่องใส บริสุทธิ์ โดยควรแก่จริงแท้แล้วตถาคตจึงได้ตรัสแก่สัมมาสัมโพธิญาณอันประเสริฐยิ่งกว่าโลก ทั้งปวง มีมนุษย์โลกเป็นต้นหาผู้ประเสริฐเสมอมิได้ ในการครั้งนั้นอัญญาโกณอันว่าญาณทัศนะก็บังเกิดแก่ตถาคต มนสิการกำหนด เห็นแท้จริงว่าเห็นแท้ว่า วิมุตติธรรมที่ตถาคตตรัสรู้มิได้หวั่นไหว ทำลายแล้วและชาตินี้เป็นชาติ อันติมชาติ ที่สุดของตถาคต ซึ่งจะมีภพใหม่สืบไปอีกในการบัดนี้มิได้มีแล้วเป็นแท้ หมดแล้ว พิจารณาครบหมดแล้วไม่มีเยื่อไม่มีใยไม่มี กิเลสลัดลึงจิตใจได้แล้ว สามารถสลัดออกได้หมดแล้วละออกได้หมดแล้วก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณ อ้าว11 นาทีพอดีเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะได้ขึ้นตอนใหม่ในวันพรุ่งนี้ ยสะบรรพชาปริวัตินะดูซิว่ายสะ ผู้มีความเพียบพร้อม ไปด้วยทุกอย่าง เทียบเท่ากับ เจ้าชายสิทธัตถะสมัยเป็นฆราวาสเลย อ่ะวันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร